เมื่อคุณเข้ามาทำจัดซื้อแล้วนะ คุณห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดเลย คือขายของให้กับเซลล์ มัน มันทำให้อำนาจการต่อรองคุณลดลงนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นจัดซื้อระดับไหน ไม่ควร ไม่ควรทำ ครูเห็นมีคนทำนะ เหมือนจะสร้างรายได้ให้ตัวเองเนาะ ก็ตั้งกลุ่มขายของขึ้นมา แล้วก็ดึงเพื่อน ดึงซัพพลายเออร์ เซลล์ที่มาคุย ดึงเข้ากลุ่ม แล้วก็ขายของให้เขา โห แบบเนี้ยคุณรู้ปะ มัน มันเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะ เวลาคุณไปต่อรองอะไรกับซัพพลายเออร์นะ มันจะพูดยากมาก เพราะว่าคุณอยากได้ประโยชน์อะไรจากเขา แล้วคุณ คุณ มัน คุณเข้าใจที่ครูพูดปะ เวลามันต่อรองเนี่ย มันก็ไม่อยากจะต่อรอง เพราะว่าเรามีส่วนได้ส่วนเสียในจุดอื่นอยู่ ดังนั้นอย่าทำ อย่าทำแบบนี้ ครูบอกเลย ถ้าคุณได้ยินคลิปครูเนี่ย ไปบอกต่อให้ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่ทำจัดซื้อทุกคน อย่าทำแบบนี้ อย่าไปขายของให้กับ ให้กับเซลล์ ให้กับซัพพลายเออร์ที่เป็นคู่ค้าเรา อำนาจการต่อรองเรามันจะต่ำลงไปทันที มันจะคุยอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเหมือนเราไป ไปบางทีเราขายของตัวเองเหมือนไปขอร้องให้เขาซื้อ เพราะเขาซื้อมาเออเราได้เงินจากเขา มันก็มีความเกรงอกเกรงใจไง ไม่ได้ เราทำจัดซื้อ เรามีต่อรอง มี มีการเจรจา หลายๆเรื่อง ดังนั้นอย่าให้มัน น้ำท่วมปากในเรื่องพวกนี้เลย ไม่ดี ดังนั้นอย่าไปทำเลย ถ้าขายก็ขายให้คนอื่นที่ไม่ใช่ คู่เจรจาเรา อย่า อย่าไปทำ อย่าไปทำอย่างนั้น ครูบอกเลย อย่าทำ อย่าไปตั้งกลุ่มขาย แล้วดึงเซลล์ ดึง คู่ค้า ดึงซัพพลายเออร์เข้ามาในกลุ่มเพื่อซื้อเนี่ย โอ้โห ให้คุณไปขายข้างนอก ที่ ที่ไม่ได้ชักชวนเขาว่าถ้าเขาจะไปเห็นเขาซื้อ อันนั้นมันสิทธิ์ของเขาปล่อยเขาซื้อ ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ว่าเขาซื้อ แต่อย่าไป อ้อนวอนหรือชักชวนให้เขาเข้ากลุ่ม แล้วก็มาซื้อกันในกลุ่ม นั่นแหละอำนาจการต่อรองคุณจะต่ำ อย่าทำ ไม่โอเค แล้วคุณจะช่วย บริษัทไม่ได้ ทำ cost saving ไม่ได้ อันนี้ครูเห็นน้องๆ หลายคนที่ทำครูเข้ามาบอกเนาะ มันทำให้ผลงานเรา drop ลงด้วย ก็ เราทำในบริษัทนั้นเนาะ เราก็ต้อง ทำผลประโยชน์ ที่มัน มันเกิดแก่บริษัทมากที่สุด เราก็ต้องวิเคราะห์ดูอันนี้ผลเสีย เออมีเยอะมากกว่าผลดี เออไม่เอาดีกว่า อย่า อย่าเห็นแก่เงินนำหน้าเยอะเนาะ บางทีมันได้ไม่คุ้มเสีย อย่างในเรื่องเนี้ย เช่นกัน ครูบอกคุณได้เลย ไม่ควร ไม่ควรทำ ไม่ควรทำแบบนั้น อย่างยิ่งเลย อย่าทำเนาะ หาช่องทางอื่น เพราะว่าจัดซื้อ มันมันได้มีคุยได้มีต่อรองอยู่ตลอดตลอด แล้วถ้าเราไปทำแบบเนี้ย อย่างที่บอกอำนาจการต่อรองมันต่ำลงทันที มัน พูดอะไรไม่ได้เลย เพราะขานึงเราก็อยากได้เงินจากเขาอืม มันก็น้ำท่วมปากดังนั้นอย่าทำอย่าทำอะไรที่ เราอยู่ ต่ำ อย่าทำอะไรไม่ใช่ว่าคุณต่ำนะ ไม่ใช่ว่าคนที่ทำนี่ต่ำหมายถึงอย่าทำอะไรที่อำนาจการต่อรองเราต่ำอย่าทำแบบนั้น ขอให้คุณเอาไปคิดเนาะถ้าคุณทำอยู่ ครูขอให้คุณ โชคดี เป็นเจ้าของธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเนาะ และเป็นคนทำงานก็ขอให้เติบโตในหน้าที่สิ่งที่ครูบอกครูสอนทั้งหมดครูสอนมาจากใจครูอยากให้คุณเอาไปทำจริงๆปฏิบัติจริงๆ ทุกเรื่องที่ครูสอนครูอยากให้คุณเก่ง ครูอยากให้คุณมีสปอตไลท์ส่องมาที่ตัวครูอยากให้คุณได้ cost saving เป็นกอบเป็นกำเมื่อเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นคนทำงานก็เติบโต ในสิ่ง ในเทคนิคใน trick อะไรที่ครูบอกเนี่ยเอาไปทำให้ตัวเองเติบโตครูขอให้คุณโชคดีจากใจครูธัญญาค่ะ